เฮโนสบายดีเนาะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้แมนเพราะว่าเขากับชิพากันขึ้นไปทั้งภูเขาเนาะย้อนว่า่ซงนี้มันเป็นกระดูใกล้ชิเขากระดูหินมะเนาะมันหนาวแล้วมันก็บุคอยมีเมฆบุคอยมีอย่างเนาะเราเห็นท้องฟ้าประมาณงนี้แหละมันก็จะเป็นขึ้มขึ้มหมอกขึ้มเมฆไปเนาะแต่ว่าโบมีอ่ะแสงแดดเนาะอาจจะโซงนี้ก็บุคอยได้เห็ุคลิปวิดีโออย่างหลายเนาะย้อนว่าแหล่งท่องเที่ยวอย่างก็บุคอยจะมีเนาะเพราะว่ามันใกล้ๆว่าโซนเขาพันสาบ้านเฮานั่นแหละ ังนั้นซองน,นี้มันก็ค่อยมีบุญนี่้ยังหลายดังพวกเาขาก็เลยได้เห็ดคลิปหน่อยลงเอาเป็นว่าคลิปนี้เขาจะเดินทางกันไปเพิ่งภูเขาเนาะไปกันเลย ตะเวนวาสันอีนี่คือนีหนีจักหมอกนะเนาะเมื่อไปเบิงพระอาทิตย์เวลามันอยู่เหนือหมอกเมฆหมอกแถวนี้นี่ก็เป็นวิวแวอาวเมืองเขตจูล่า,นะาเนาะเกือบเรเห็นเมืองเลยมันหมอก เริ่มอุ่นขึ้นเนาะเวลามันมีแดดนะแต่ว่าเป้าหมายของพวกเขาก็จะไหนก็ตั้งใจจะขึ้นไปทั้งปูเนาะเพราะช่วงนี้มันบุคอยมีท่องเที่ยวอย่างหลายแล้วกันบุมเองอย่างไฮลินนอกจาก่วันคริสต์มาสอย่างเดียวเนี่ยเห็นแล้วน่าแดดออกตาจากตอนเขาอ่านั่งออกมาใหม่ๆเนาะมันยังแบบตาคึมๆคล้ายๆว่าตอนแรงเลย แต่ว่าต้องจอดรถเพราะว่ามันเป็นหินมะแล้วก็เป็นโมเมนต์หินมะแบบธรรมดานะมันเป็นน้ำาน้าที่ว่ามันก้ามมันแข็งแล้วกลายเป็นน้ําก้อนเนาะเพราะว่ากระเจ้าวยครับ่ามันมีป้ายห้ามวยครับรถไปเนาะถ้าเราขับรถไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะเพราะว่ารถมันก็จะไหลแต่ตอนนี้เขาก็คืดก่อนว่าสีเรียจไหนต่อ่จากนี้เขาจะได้ยางไปคิดมาจึิงสั้น นาะแถวนี้เขาขับรถไปม่ได้นะเพราะว่าคือเห็นนี่แหละเพื่อนมันเป็นหินมะันเ็นหินมะมันเป็นน้ำก้อนเนาะที่จริงก็เป็นหินมะนั่นแหละแต่ว่าหินมะมันเปื่อยแล้วกลางคืนมันมันแข็งคืนดังนั้นอยางรถท่วงที่ไปวไว้ดอกแค่นะเท่ายางที่มันกำลังมือน,นะเนาะเพื่อน่าเป็นแผ่นน้ำก้อนคงที่ได้ถอยรถกลับไปนอนแล้วก็หาวิธีทางขึ้นไปทั้งภูเขาตัวนั้นใหม่เพราะว่าทางนี้บออยากเสี่ยงเนาะรถเขามันโมเมนต์รถอ่าลุยปลาลุยเหว ถ้าจะไปแทก็ต้องใส่ยางแบบพิเศษนะ โอเคเนาสุดท้ายก็มาฮอดจนได้เนาะแต่ล,ลักๆักก็แมนึ้นมาเบิงพูกเขาแล้วก็มาสูบอากาศสดเนาะเพราะว่าทั้งนี้มันก็จะมีอากาศสดมีแดดให้ใหยูเนาะแต่ว่าอยู่เขตที่ว่าเมืองเขาอยู่เนาะเขตนเมืองไงมันก็จะอยู่ใต้ก้อนขี้เฟือหรือว่าก้อนเมฆไปเม็ดเนาะมันก็จะเบิง้งค้ายๆว่าตอนกลางคืนคือในคลิปที่เฮาเริ่มต้นนั่นแหละเดียวปะเอาอยางไปเลาะเบิงกัน น้ำยางมามันก็จะมีหมงเล็กน้อยลินนะเอิ้นว่าสนามเล็กน้อยลินนะก็เจ้าไห้เฉพาะครอบครัวมาแล้วก็มีบอนให้เล็กน้อยพระพรละลินนะอาจจะมีห้านอาหารน้ำแถวนี้ ต่อไปนะเขาจะย่างไปจุดหอคอยจุดนั้นเนาะเพราะว่าหอคอยอย่างนั้นเป็นส่งสัญญาณวิทยุหรือว่าส่งสัญญาณต่างๆนะใคล้าๆโทรศัพท์นี่ยต่างๆหอที่เขาเนบเห็นเยนะอะเลยเห็นเน้น,น้อยเก๋ไก๋ก่อน,นมาเทาสีข้าว,าวมาเบิ่งใกล้ๆมาด้านานี้อย่าง นั่นนี่ก็จะมีแต่กังหันปันลมทางหันปันลมแล้วก็วิวทิวทัศน์ต่างๆเนาะเขาก็จะแนำเห็นเมืองอ่าเริ่มมาจากไหนเมืองวิลเลเล่นะเมืองซานติเมีย่านนี่เป็นเมืองน้อยๆเนาะของนี้แล้วก็เห็นกังหันปันปันลมนะเป็นกังหันที่ว่าน้ำกระแสไฟนะไส้พลังงานลมเวลามันปินแล้วมันก็จะอ่า สร้างพลังงานไฟฟ้านะเอาไปใส่ในควเงินได้อ่ว่าซันยางตาพภูเขานี่แหละมันก็จะมีหนทางยางต่างหากแต่ตอนนี้ก็เป็นทางยางอีกเสซนหนึ่งที่ว่า สะโพหินมักยางแบบธรรมาิหนหนึ่งนะ้อยยางตามหินตามญ่าไปต่อมาทางสฉพาะปูยางก็จะมีทางสฉพานะรถเนาะให้รถแลนดไปได้รถขนเครื่องรถที่ว่าเก็บสิ่งคองอย่างต่างๆและทางที่เขาอย่างนี้มันก็จะใกล้หน้าผาเนาะเป็นเหวล,ลงไปแบบนี้เลยเนาะทางนี้ก็จะมีผามีเหวหมดอันนี้กิดก้อนหินก้อนนี้ไปก็จะเป็นเหวไปแล้วเนาะคือเห็นนี่แหละ ต้รไฟกระเจ็บเติบอาจจะมีการแคนคาฮักได้ เจ้าการจ้องกันเนาะม,มันการจ้องเห็นบุญเนาะเป็นการจ้องเื่นมาภารกิจนะที่ว่าเจ้ากำลังจะโดดเหว,วโดดถานอะอย่ามาเบิ่งกันอันนี้มันกีฬาสนิทจริงเนะาะไถมักบินยักบินได้กับลินกีฬาสนิทหละเวลนมาลารกายเนาะ เห็นจุดความงามของของหอคอยจุดนี้เนาะเป็นจุดสุดท้ายที่เขาายางมาเนาะจุดหมายยางไปต่อซิงซีโบได้ละพ่ามีแก่ลงเขาเนาะรถจอดอยู่ฟางนั้นอนี้ครับก็ยางมาเรื่อยเนาะสังเกตซิงสีน้ำเห็นเนาะกว้างให้มดเลยมมนแต่งงงามงามที่สุดจุดเด่นมันก็แม่นทะเลสาบหมอกเนาะทะเลหมอกเนาะงานในสุดของมันจ้ะ คืเอเราเห็นนี่หล,ละแล้วทา้งนา้นนี่ก็ห้อนแล้วเนาะห่อคอยเนาะก็ะมีลายบริษัทหอ้หอนแล้วเนาะห่อคอยแต่นี่ถ้าขึ้นไปสูงสิบก็ได้เนาะ ไส้สำรับส่งสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าหอคอยส่งสัญญาณกระจายวิทยุกระจายเสียงอย่าง,งต่างๆเนาะทั้งน,นี้แม้แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตแก็จุดข้างหน้าของข้าวปเจ้าในแกลมันทะเลเหมอกนะจุดชมวิวจุดหนึ่งที่ว่างงาน,นจุดสุดท้ายที่เขาขึ้นมาเนาะเท้ายา,างไปพุ่นต่อกอะมันก็จะเป็นทางตันแล้วเนาะนี้จะลงเขาไปเลยแต่บ้านเาอ่าแต่ว่ารถพวกเขาจอดอยู่พุ่นเนาะเวลากลเขาก็ต้องยางกลับไปทางเก่า หลังจากที่ว่าเฮายางไปลินหอคอยอย่างเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับไปจุดเริ่มต้นเขามาเนาะเงินมากลับไปขึ้นรถคืนเพราะว่ามันกัญชิคำนะแต่เป็นกัญชิโต๊กดินมันกระยู่ไก่บ้านเขาแน่แล้วก็พออยากขับรถทวงเมืดหลายอันนี้เขากายางไปเรื่อยๆเ,เนาะแล้วก็หินหินมาเป็นบางจุดบางจุดนะนี้มันหินมาอันนี้แต่ว่ามันกลโบได้เป็นนุ่ม ัตอนคือที่เราฝันเอาไว้นะว่ามันจะเคยตกฝอยประมาณมือสองมือหลังเลยเตี๋นี้มันก็ถึงแดดแล้วมันก็จะละลายหน่อยหนึง่ง <Cold. S 1> หนาว what is now cold หนาวเนาะนี่หนาวแล้วก็ลมแล้วก็กระปวดมือหนึน่งมันร่ามันหนาวเวลามันหนาวหลายแล้วก็แต่ว่าตอนนี้ตะเวนเนาะกำลังใกล้ิะต,ตกดินแล้วก็งามอมทองไปเลย เราบันึกความงามของตะเวนตอนนี้เอาาตอนนี้ัาตาเวนกันเริ่มตกดินไปแล้วเนาะมาคิดวิดีโอพวกฮาตรงซีจบเพียงเท่านี้นะมาว่าตอนนี้ก็จะได้กลับไปละ กลับบ้านแล้วก็แต่ก็ต้องขอคอามเ้ารพใจละลายนะที่บึงคีปวิดีโอของพวกเฮาแล้วก็ช่วงนี้พวกเขาก็บบวกคอยได้เหตุคิปวิดีโอหลายเนะเนื่องจากว่ามันแหล่งท่องเที่ยวอย่างกับบุมีหลายนะตอนนี้มต่หนาวอย่างเดี๋ยวเรียมหินมะตกกาเทลิปกับงคงเซมเนทเที่ยวกับหินมะมาข้าร่เข้าใจละลายบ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 าย